อุบัติภัยจากไฟฟ้าส่วนใหญ่มีสาเหตุจากความประมาทและการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ถูกวิธี เพื่อความปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะให้เลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ไม่จัดวางเครื่องใช้ไฟฟ้าบริเวณที่ชื้นแฉะ พร้อมติดตั้งสายดิน และเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ รวมถึงหมั่นตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย ไม่เปิดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเวลานาน ไม่เสียบปลั๊กไฟจำนวนมากในเต้าเสียบเดียวกัน ตลอดจนปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งาน ห้ามใช้และสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะตัวเปียกชื้น หรือยืนบนพื้นที่ชื้นแฉะ หากเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดให้แจ้งช่างซ่อมแซม ห้ามนำมาใช้งาน เพราะอาจได้รับอันตรายจากไฟฟ้าดูด กรณีเกิดเพลิงไหม้จากไฟฟ้าลัดวงจร ให้รีบตัดกระแสไฟฟ้า แล้วใช้ถังดับเพลิงฉีดพ่นบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้ หากมีผู้ถูกไฟฟ้าดูด ให้สับสวิตช์เบรกเกอร์หรือถอดปลั๊กไฟ แล้วใช้ผ้าแห้ง หรือเชือกคล้องตัวผู้ถูกไฟฟ้าดูดออกจากจุดเกิดเหตุ ห้ามสัมผัสตัวผู้ถูกไฟฟ้าดูด เพราะจะทำให้ได้รับอันตราย การใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี การเรียนรู้วิธีแก้ไขเหตุฉุกเฉิน เมื่อเกิดอุบัติภัยจากไฟฟ้า จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการได้รับอันตราย ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย